โอ๊ยร้อนจังเลยอะลูกค้าคะเตาร้อนตังเลยรอสักครู่นะคะเฮ้ใจอะกลัวกลัว
รอแล้วจะมาขายทำไมวะ
ก็เพราะว่าเอะใจอะอยากให้ลูกค้าทุกคนได้กินหมูปิ้งพิจิตรสูตรตะเภาแก้วแสนอร่อยไงคะ
แหม หมูปิ้งนี่ก็น่ากิน แม่ค้าก็น่ากินนะครับ เป็นสาวงามเมืองชาละวันเลยนี่งั้นผมขอหกสิบแล้วกัน
ฉันเอายี่สิบ
ได้เลยค่ะหกสิบบาทกับยี่สิบบาทนะคะ รอสักครู่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอมเพียงทรงอะไร
โห เคยเช็คหนังหน้าตัวเองมั้งปะวันเนี้ย จะแปลวเลยขนาดนั้นวะ
ของคุณพี่สุดหล่อได้แล้วค่ะ
ครับ นี่ครับ
อุ๊ย หนึ่งร้อยบาทต้องทอนเท่าไหร่นะ
ทอนสี่สิบครับ
อ๋อจริงด้วยค่ะ นี่ค่ะ
มาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
เรามาอุดหนุนใหม่นะคะ
ครับผม ไปก่อนนะพิมพ์
ของคุณพี่ยี่สิบบาทใช่ไหมคะรอสักครู่นะคะ เปิดถุงใส่หมูลงไป หนึ่ง สอง
โอ๊ย วันนี้กูจะได้แดกไหมเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
ทำไมมาสายจังวะแก
ก็ไปซื้อหมูปิ้งมาเลยดิโหแกกว่าแม่ค้ามันจะพูดจะทำอะไรแต่ละอย่างนะ
หมูปิ้งสูตรตะเภาแก้วแสนอร่อย หนึ่ง สอง สามอ้าว
พิมพ์ ลิ้นแกเปี้ยเหรอ
ไม่มึงมันพูดแบบนี้จริงๆเว้ยหน้าตานะอย่างกับเงาะป่าพูดออกมานะเว้ย
ยังกับนางเอกเกาหลี
จริงเหรอวะ แต่ก็หอมดีนะ น่ากินด้วย
หรอ ถึงงั้นก็เหอะ ฉันคงไม่ไปซื้อแล้วว่ะโอ้รำคาญตา โอ้แก แต่ไอ้ป๊อปแฟนแกอะดูมันจะชอบชอบอีแม่ค้านั่นนะ แล้วอีแม่ค้ามันก็ร้าย มันทำเสียงเล็กเสียงน้อยส่งสายตาออดอ้อนอยู่นั่นแหละ ฉันเห็นแล้วฉันโกรธแทนแกเลย
จริงเหรอ พิมพ์ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะแกพาฉันไปดูหน้าอีนั่นหน่อย
จัดไปค่ะ
หมูปิ้งตะเภาแก้วแสนอร่อยไหมคะ โอ๊ย บ้าจริงเกือบเสียภาพลักษณ์ไปแล้วไหมล่ะ อุ๊ยคุณยีสวัสดีค่ะ
จ้า วันนี้ขอหมูปิ้งสี่สิบบาทนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ ว้ายคุณเลศ วันนี้เอาห้าสิบบาทเหมือนเดิมไหมคะ
ปกติผมร้อยหนึ่งนะครับ
อุ๊ย ตายจริง จำผิดไม่ว่ากันนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
อีนั่นแหละมัน
ได้แล้วค่ะ เพียงจงอะไร
ปะ หมูปิ้งขายยังไง
ไม้ละห้าบาทจ้ะ
แล้วถ้าฉันเอาครึ่งไม้ล่ะ
ครึ่งไม้ก็ขายจ้ะเพราะว่าเอใจอ่ะยินดีขายให้กับลูกค้าทุกคน แล้วคุณพี่คนสวยสองคนอ่ะจะรับกี่บาทดีคะ
เช้าสามสิบ
ฉันเอาครึ่งไม้ พอดีว่าจะซื้อให้หมามันแดก ไม่ว่ากันนะ แค่อยากจะมาดูหน้าแม่ค้าเฉยๆ
<laughs> อ๋อ ได้ค่ะครึ่งไม้นะคะ ฮันแน่ที่อยากมาดูหน้าแม่ค้าเพราะว่ามีข่าวลือว่าแม่ค้างามหยดย้อยเหมือนนางในวรรณคดีใช่ไหม
เปล่า แค่อยากมาดูว่าขายหมูปิ้ง หรือกะหรี่กันแน่
แหมก็ต้องหมูปิ้งสิจ๊ะใครจะไปขายกะหรี่ ปั๊บล่ะคะ ทำไม่เป็นหรอกนะแต่ถ้าลูกค้าอยากจะขายก็มาขายข้างๆได้นะจ๊ะพื้นที่ให้เช่าฟรี งั้นหมาซื้อครึ่งไม้อ๋อ ซื้อไปให้หมาครึ่งไม้รอแป๊บนะคะ
เห็นไหมอีซิน กูบอกแล้วว่าอีเนี่ยมันร้าย
ได้แล้วค่ะครึ่งไม้นะคะ โอมจงอร่อย
หมาจะแดกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ยซินอย่าพูดอย่างนั้นดิวะฉันซื้อไปกินนะเว้ย
เออลืมไป
อืม
อ๋อ คุณลูกค้าสุดหล่อคนนั้นนั่นเองอะ เออวันนี้จะรับหมูปิ้งกี่ไม้ดีคะ
อ๋อ วันนี้ไม่อยากกินหมูปิ้งอะครับ วันนี้อยากกินอย่างอื่นมากกว่า
เอ้ยอย่านะคะ มันไม่งาม
นี่ เลิกแอบได้ละ ก็เธอทำแบบเนี้ย เพื่อให้ฉันชอบไม่ใช่เหรอ หืม
อีตอแหล
ที่แท้ก็อ่อยผัวกู
เปล่านะซินคือ พี่มาซื้อหมูปิ้งเฉยๆน่ะ
ก็เห็นอยู่นี่ อีแอปแอทำเป็นแบลนะที่แท้ก็อยากได้ผัวชาวบ้านละสิ
ไม่ใช่นะคะเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วค่ะ
ก็เห็นอยู่อะว่าแกกอดผัวฉันอะ
สงสัยคุณพี่จะมีปัญหาทางด้านสายตานะคะสามีคุณพี่นั่นแหละค่ะที่มากอดหนูก่อนน่ะ
หนูเหรอ สภาพยังกับหมีควาย เนี่ยกล้ามใหญ่กว่าผัวกูอีก
ไม่จริงนะซินคือ มันน่ะมาให้ท่าพี่อะซิน
ก็บอกว่าไม่ใช่ไง
เฮ้ยยังจะมาแถหน้าด้านๆอีกเอาไงซิน ฉันพร้อมสนับสนุนเว้ย
ป๊อปกลับบ้านเดี๋ยวนี้
อ๋อ
มานี่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อเจ็บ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 
ถ้าจะบ้า เราโดนลวนลามแท้ๆอะ อะไรกันนะ งง ไอเราก็สวยซะด้วย หมูปิ้งไหมคะร้อนร้อนเลยค่ะ
หมูปิ้งร้อนๆฉันว่าแม่ค้าเนี่ยร้อนกว่าหมูปิ้งอีกมั้งเนาะ
ร้านเนี้ยไฟแรงนะแก โดยเฉพาะ ไฟราด
ถ้าไม่ซื้อขออนุญาตอย่ากวนประสาทนะคะปิ้ง เอ้า รับกี่บาทดีคะ
เอาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ
ได้เลยค่ะ
นี่น้อง นั่นแฟนหรือพ่ออะ ระวังนะแม่ค้าร้านนี้จะงาบไป
เพราะว่าแม่ค้าร้านเนี้ย หิวผู้ชาย
คุณเลศคะวันนี้เอาเหมือนเดิมไหมคะ
ว้ายพูดจาน่าเกลียดเอาเหมือนเดิมไหมว่าสั้น
เหมือนเดิมครับแต่วันเนี้ย ลูกสาวผม เขาจะมาซื้อด้วยตัวเองสงสัยจะติดใจครับ
งั้นรอสักครู่นะคะ
ว้าวเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะไอ้ใจพี่ขอซื้อสี่สิบบาทนะจ๊ะ
ได้เลยค่ะ
พิมพ์ เราซื้อไปให้หมาแดกบ้างดีกว่าเนาะ อืมเอ๊ะใจงั้นฉันเอาสามสิบบาทนะสามสิบบาท
งั้นฉันเอาด้วยนะ เอายี่สิบบาทย้อนๆเนี่ยนะ
ย้อนย้อนยอยหรอ
นี่พวกเธอ ทำไมไปล้อเลียนเอ้ใจเขาแบบนี้ล่ะ
โอ๊ะ ไม่ได้ล้อเลียนนะคะ ก็แค่อยากเป็นคนแบ๊วๆมั่งอะชิมิชิมิชินใจอะ
ไม่ว่ากันนะเอ๊ะจันเนาะ
ไม่ว่าหรอกจ้ะ เอใจอ่ะยินดีสำหรับคนที่ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะจ๊ะ
อีนี่มึงจะเอาไงฮะ
ก็เริ่มก่อนเองไม่ใช่เหรอ ไม่ไหวแล้วเหมือนกันเว้ยฮะเจ้ายังไง ไม่ชอบก็ไม่ต้องยุ่งกันสิ
ก็พูดเป็นคนปกติได้นี่แล้วจะแอปเพื่อ นี่ทุกคนคะไม่รู้สึกอะไรกันบ้างเลยเหรอ
ก็ไม่นี่ครับ มันก็แค่เทคนิคการขายเฉพาะตัวของเขาแค่นั้นเอง
อยากอ่อยผู้ละสิท่าคงอยากรวยทางลัด ผัวหนูอะโดนมาแล้ว
โอ๊ย อย่างผัวหนูเนี่ยพี่ไม่เอาหรอกจ้ะ <laughs> ถ้าพี่อยากมีผัวรวยๆเนี่ย พี่มีนานแล้วฝรั่งหล่อๆรวยๆเนี่ยลุมล้อมกันไปหมดจ้ะ หาได้ดีกว่าผัวหนูหลายเท่าฉะนั้น อย่ามโน แล้วการที่พี่เนี่ยทำเสียงสองเสียงสามเสียงแปด มีปัญหาอะไรไหมจ๊ะฮะ พูดดีๆไม่ชอบเหรอหรือว่าจะให้ถามว่าพวกมึงอะ อยากยัดหาอะไรไหมฮะวันนี้จะยัดหาอะไรแบบนี้เหรอ ยัดหาไหม ไม่ไหวแล้วเว้ยยัดหาไหม เฮ้ยห้ามูนี่ ยัดหาไหม ปกติพูดเพราะนะคะแค่ เขาทำตัวไม่น่ารักนะคะ รอสักครู่นะคะ